สวัสดีครับผมต้อนรับสู่เกม GTA san Andreas นะครับผมวันนี้ผมจะเล่นเป็นตัว CJ นะวันนี้ผมก็จะมาเที่ยวเมืองใหม่นะครับผมที่ผมพามาเจอแล้วผมก็เข้าไปในเมืองนี้กันนะเมือง ลอสแซนโตสนะฮะ รู้เมืองอะไรฮะ โอเคเวลาออกมาเฟรนเลยตกเลยฮะ เนี่ยก็จะเป็นเมืองใหม่นะก็จะมีสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะเป็นพวกไฟแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมขอเสกแล้วกันนะ รถยนต์เนาะ เข้าไม่ได้เดี๋ยวต้องออกไปก่อน โอเคแต่ผมจะ พาไปดูทีละทีละทีละ ทีละนี่เลยครับทีละที่ทีละที่เลยครับ เอารถนี้เนาะ ไม่เอาเอารถอื่นดีกว่ารถที่มันไม่แรงมากอะ ไม่กันโอเค ฮ่า นี่จะมาขี่รอบเมืองกันนะ เนี่ยมันจะเป็นพวกแสงไฟอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเมืองใหม่เขาจะมีงานอะไรอย่างนะ เย่ ไปซ้ายไปขวาดี ขวาซ้ายได้ดี <laughs> โอ้นั่นคืออะไร เย่ ครับชมกันชมกันชมกันครับ โย่ไปทดสอบไปสอบไปสอบ โอเค ไม่ช็อตนะต้องขออภัย อุ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ย เมืองใหม่ก็จะมีพวก ไอ้พวกเมืองใหม่ก็จะมีนะ มีพวกแบบ อะไรอย่างเงี้ยอะไรหลายอย่างนะ มันจะมีกิจกรรมหลายอย่างมาให้เราเลยนะ เดี๋ยวผมติดตามผมรีบไปนะผมต้องรีบวิ่งนะครับ โอเค ไปครับ โอ้ ผมว่าถ้าเกิดผมได้กระจำก็จะซื้อใหม่เลยผมก็จะซื้อใหม่เลยนะครับใหม่ เพราะว่าไม้เก่านี่โอ้โห คุณแม่คุณต้องบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องนะคลิปหนึ่ง ก็จริงนะครับผมก็ฟังไม่รู้เรื่อง มันช็อตนะครับผมเบื่อ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ โอเคไป โอ๊ย อะไรวะแค่นี้ติดดาวแล้ว อันนี้ผมก็จะชมไปทีละเมืองทีละเมืองกันเลยนะทีละ ที่โอ้ อะไรมาเนี่ย หัวร้อนหัวร้อนมากเลยครับ โอเค มันก็จะพวกบ้านพวกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ เนี่ยที่สุดผมเจอหมู่บ้านแล้วครับผมนี่ เป็นหมู่บ้านที่ร้างมากครับเพราะเขามีคนอยู่เลย เฮ้ยเรื่อง ทีเดียวใช้เมื่อกี้ผมลองมัด แบบภาพสวยมากเลยนะครับภาพมันเหมือนจริงมากแต่ว่า เสียงก็คือเบลอร์กับเบลอร์แล้วไม่แหลกนะผมไปแก้แหลกใน option มา แต่ท้ายมันก็เบลอ มันจะตั้งภาพแบบพวกไฮมันจะชัดแจ๋วแล้วแต่ว่ามันแหลกกับ ภาพเบลอมันเลยสายตาเสร็จแล้วครับเบลอไม่เห็นอะไรครับผมเลย ลบ mod ไปเลยฮะดีสุดคือลบ mod ครับ เฮ้ยไว้อย่างนั้นไม่ดีนะ มันก็แบบมันก็ค้างมันก็อะไรอย่างเงี้ยนะโอเค นะครับตอนนี้ก็ถึงแล้วมาแล้วประมาณสนามบินมั้ง เนี่ยสนามบินใช่หรอ ใช่ครับทำได้อยู่ โอเค โอเคมาเลย อันนี้ก็ถึงตอนที่ดินมีเขาภูเขาอะไรอย่างนะ เราก็จะต้นไม้ เล็กๆนะฮะผม ตรงนั้นก็จะเป็นแบบพวกอะไรนะตู้อะไรเงี้ยพวกตู้รถอะไรเงี้ยเก็บของอะไรนะครับ โอเค โอ้ยรถนี่มันไม่ดีมันชอบดิฟครับ เนี่ยครับร้านแฮมเบอร์เกอร์ มีหลายอย่างนะผมให้ดู map เนี่ยผมก็ map ครับ map อะไรอย่างนั้นแต่ผมเกลียดไปนะคลิปยาวเกินนะตอนนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ก็ดึกมากแล้วผมต้องรีบลง โอเคสวัสดีครับ